อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
อัลลอฮ์คือพระเจ้า ผู้รอบรู้ในทุกสิ่ง ทั้งชั้นฟ้าและแผ่นดิน อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า และกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์คือ สิ่งพ้นญาณวิสัย แห่งชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน และยังพระองค์การงานทั้งมวล จะถูกนำกลับไป ดังนั้น เจ้าจงเคารพอิบาดะห์พระองค์ และจงมอบหมายต่อพระองค์ และพระเจ้าของเจ้า จะไม่เป็นผู้ทรงเผลอในสิ่งที่พวกท่านกระทำ ฮูด ซูเราะฮฺที่ 11 อายะห์ที่ 123 จงอย่าละเมิดคำสั่งของอัลลอฮ์ พระองค์คือผู้ทรงรอบรู้แม้ในจิตใจมนุษย์ ผู้ศรัทธาต้องรำลึกถึงพระองค์ และมอบหมายการงานของตนต่ออัลลอฮ์ พระองค์คือผู้กำหนดสภาวะ